สวัสดีครับ ผมช่างบินรถมือสองนะครับก็วันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาดู Toyota Vigo คันนี้นะ เป็นรถกระบะมือสองพร้อมใช้งานนะครับ นี่นะToyota Vigo Smart คันนี้นะ สภาพสวยมากนะ เป็นรถมือสองนะครับคันนี้นะ ไปเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าเนาะไป นี่นะครับเป็น Toyota Vigo นะครับ D4D นะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลรถกันสักหน่อยนะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2011 นะครับ 2011 นะครับยังใหม่อยู่นะครับอันนี้ดีเซลนะ 2005 นะเครื่องยนต์ 2005 วันจดทะเบียนนะครับ วันที่ 11 กรกฎาคม 2554 2554 นะนี่นะครับ เป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผคนะครับ23220นี่นะ ลองคันนี้เขาใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ ก็คือ ไม่มีปัญหาเลยนะคันนี้นะครับพรบครับ2565นะคันนี้เพิ่งต่อมานะครับ นี่นะ เพิ่งต่อพรบมานะครับอันนี้สามารถโอนเปลี่ยนชื่อได้เลยนะสำหรับใครที่อยากจะซื้อไปใช้งานก็เปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าของใหม่ได้ทันทีนะครับคันนี้ สวยนะครับคันนี้ ในเล่มนี่เป็นสีเทานะครับตรงเล่มเลยนะ แม็กเดิมนะครับแม็กติดรถมาเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันก่อนนะครับ หรือเพื่อนๆอยากจะดูมุมไหนก็คอมเมนต์มาได้นะ สภาพ ประมาณนี้นะครับรถคันนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะอยู่หล่มสักอีกแล้วนะครับคันนี้นะครับ สภาพกิ๊บๆเลยครับคันนี้ พร้อมใช้งานมากนะ แทบจะไม่มีร่องรอยเลยนะครับ นี่เนาะ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ รถออกจะเป็นทรงเดิมๆนะ ครับ คันนี้มีจมูกนะครับคันนี้ เป็นรถปี 2011 นะ เดี๋ยวผมพามาดูภายในก่อนสักนิดนึงนะครับ เวลาเปิดประตูมานะคันนี้ข้างในจะเป็นโซน สีเทานะครับ สภาพ สวยงามมากนะครับคันนี้สภาพ 100% เลยครับข้างในคันนี้เปิดแถบหลังเวลาเข้าก็จะเข้าง่ายนะ นี่ครับ อยากให้เพื่อนๆมา ดูรถตัวจริงนะครับเพราะว่าคันนี้สวยมากนะ นี่นะครับสะอาดสะอ้านนะคันนี้ เจ้าของรถคนเก่าเขาดูแลดีนะครับนี่นะ กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ นี่นะ เดี๋ยวพาไปดูโซนข้างหลังนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะคันนี้ สภาพยังเดิมๆอยู่ครับอันนี้เปลี่ยนแค่จอนะเป็นจอ เครื่องเสียงนะครับ เปิดปิดสนิทครับอันนี้ไม่มีปัญหานะ ครับภาพ 100% เลยก็ว่าได้นะ เดี๋ยวมาดู เลขไมล์กันนิดนึงนะครับ คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ สภาพ โอเคเลยนะไม่มีร่องรอยเลยนะครับเจ้าของ เก่าดูแลดีมากนะคันนี้นะ นี่นะครับ ตามคอนโซลต่างๆนะครับ นี่นะ ไม่มีปัญหาเลย เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เลขไมล์ครับ 145,913 นะครับ เครื่องเสียงโอเคแอร์เย็นนะครับเกียร์ปกติ เบรกมือใช้ได้นะครับคันนี้พร้อมโอนพร้อมเล่มนะครับเอกสารครบนะครับโอนได้เลยไม่มีปัญหานะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยคันนี้ พร้อมใช้งานสำหรับใครหาอยู่ผมว่า คันนี้โอเคนะผมจะพยายามดูให้ทุกซอกทุกมุมนะครับ รถ 100% เลยทีเดียว โอ้โห สวยๆเลย อยากได้เป็นของตัวเองเหมือนกันนะรุ่นนี้ผมว่าสภาพดีมากเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนนะ ก่อนสตาร์ทนะครับให้เข้าเกียร์เป็นเกียร์ว่างไว้ก่อนนะ ป้องกันการที่ว่ารถจะกระชากออกไปข้างหน้านอกถนนเนาะ โอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทดู สตาร์ทง่าย เครื่องนิ่งกริบเลยทีเดียว นะครับ โอ้เครื่องนิ่งกริบเลยทีเดียวนะนี่นะครับ ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวผมจะพามาดูเครื่องยนต์หน่อยนะครับฝากระโปรงนะครับตรงนี้ อ๋อ โอ้สภาพใหม่มากนะ เครื่องนิ่งๆเลย นะครับนี่นะ เครื่องยนต์ไม่มีปัญหานะครับคันนี้ ครับ สตาร์ทแล้วเครื่องนิ่งกิ๊บ นะครับนี่นะ เป็นรถแบบเดิมๆเลยนะครับนี่นะรถแบบเดิมๆเลยนะครับไม่ หยดไม่ย้อยนะครับเครื่องแห้งๆนะครับนี่นะ ใต้ท้องนี่แห้งๆเลยครับ นี่ครับเวลาซื้อไปนะครับถ้าพี่ซื้อเงินสดนะก็คือมีกุญแจให้2ดอกเลยทีเดียวนะคันนี้นะครับ อันนี้สภาพโอเคนะผมว่าเดี๋ยวผมมาดูคัสซีต่างๆนะ นี่ครับเลขคัสซีครับชัดเจนเลยครับอันนี้นะ หรืออยากจะขอรูปไหนเพิ่มเติมก็สามารถทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมส่งในไลน์ให้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้มียางอะไหล่ให้1เส้นนะเป็นยางเดิมๆติดรถมานะครับนี่นะ ตามนี้เลยครับ สภาพพร้อมใช้งานมากนะ วิ่งทางไกลไม่มีปัญหาครับเพราะว่ารุ่นนี้เขา รับประกันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับกระบะหลัง ยังไม่มีรอยสนิมกันเลยทีเดียว ครับ นี่นะ สภาพโอเคเลยครับพร้อมใช้งานซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับก็คือใช้งานได้เลย ครับ ก็ประมาณนี้ ก็สำหรับวีโก้คันนี้นะครับเป็นตัว SMARTCAB คันนี้นะเขาเจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ 355,000 บาทนะครับ 355,000 บาทนะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถโทรมาต่อรองกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปนะ รถคันนี้เป็นปี 2011 นะครับรถยังใหม่อยู่นะรถสภาพตัวจริงก็ใหม่มากนะครับใครอยู่ใกล้ๆมาดูรถก่อนได้นะครับ บ้านเขาอยู่ตรง หล่มสักนะครับเลยตรงสี่แยก ทางไปเขาค้อมาทางเลี่ยงเมืองหล่มสักนะครับจะอยู่ซ้ายมือนะครับ เห็นจอดอยู่หน้าบ้านนะก็ มาดูรถตัวจริงก่อนได้นะครับรถตัวจริงสวยมากนะ สำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์ซื้อขายนะครับก็สามารถ เข้ามาได้เหมือนกันนะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงก็กดติดตามไว้นะเพื่อไม่เสียโอกาสเวลาผมลงคลิปคันใหม่ๆไปจะได้ทันเนาะ โอเคกดกระดิ่งไว้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ